สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็จะมาพูดคุยเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเหตุสลดที่เพิ่งจะเกิดขึ้นล่าสุดนะครับ ก็คือการที่เด็กชายอายุเก้าขวบเนี่ยนำอาวุธปืนออกมาเล่นโดยเข้าใจผิดคิดว่าปืนกระบอกนั้นเป็นปืนของเล่น สร้างความสูญเสียนะครับให้กับลูกพี่ลูกน้องก็คือโดนเด็กหญิงนะครับอายุเจ็ดขวบเนี่ยเสียชีวิตก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อผู้สูญเสียในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยนะครับ ทีนี้พวกเราเรามาวิเคราะห์แล้วจำลองเหตุการณ์ดูนะครับว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วแนวทางในการป้องกันไม่ให้การแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำรอยเนี่ยจะมีแนวทางปฏิบัติเนี่ยอย่างไรบ้าง นะครับ อาวุธปืนที่ผมนำออกมาเนี่ยตรวจสอบความปลอดภัยไว้เรียบร้อยนะครับจับถือก็จะรีเช็คความปลอดภัยเนี่ยอีกรอบหนึ่งทีนี้เรามาวิเคราะห์ดูนะครับว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรอาจกล่าวโดยสรุปได้ว่ามีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งก็มีการจัดงานทำบุญรวมญาติกันเด็กทั้งสองคนประกอบด้วยเด็กชายวัยเก้าขวบนะครับแล้วก็น้องผู้หญิงเนี่ยอีกคนหนึ่งก็ขึ้นไปเล่นบนชั้นสองตามภาษาของเด็กนะครับก็อาจจะรื้อสิ่งของเนี่ยออกมาเล่นเท่าที่จะหาได้ในเวลานั้น ปรากฏว่าก็ดวงไม่ดีนะครับไปเจอปืนอยู่กระบอกหนึ่งซึ่งก็คือปืนรุ่นนี้รุ่นเดียวกันนะครับ Sig Sauer พี สามสองศูนย์ เอส พี จับถือปืนนะครับอันดับแรกปลดแมกกาซีนให้เรียบร้อยนะครับกดปุ่มนะปลดแมกกาซีนดึงสไลด์นิ้วอยู่นอกกลไกนะครับ เคลียร์ให้ดีนะว่าไม่มีลูกนะครับตรวจสอบให้ดี นะปืนปลอดภัยนะครับ มันก็คือปืนรุ่นนี้นะครับรุ่นเดียวกันกับภาพข่าวเลย นะปรากฏว่าไปเจอปืนนะด้วยที่เด็กนะครับผู้ชายเนี่ยก็มีความคุ้นเคยกับตัวปืนประเภทแบบนี้อยู่แล้วนะก็ทำการดึงสไลด์นะครับ เพื่อป้อนลูกขึ้นไปโดยที่ผู้ชายเด็กผู้ชายเนี่ยก็ไม่คิดนะครับว่ามันจะมีอันตรายแต่อย่างใดคิดว่าอันนี้คือปืนของเล่นทำการลั่นไกนะครับทำท่ายิงไปที่เด็กผู้หญิง ปั้ง กระสุนเนี่ยเจาะที่อกด้านซ้ายนะครับนี่คือเหตุการณ์ที่สร้างความสูญเสียให้กับครอบครัวนี้อย่างใหญ่หลวงมากๆนะครับ อ่าเรามาดูนะครับวิเคราะห์กันว่าทำไมจึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น นะ โดยที่ว่าเด็กนะครับเด็กผู้ชายเนี่ยแน่นอนว่าจะชอบก็คือเรื่องของอาวุธปืนเนี่ยเป็นหลักอยู่แล้วอาจจะด้วยนะครับวัยของเขาเนี่ยมีการเรียนรู้เรื่องของการทำงานของตัวปืน อาจจะมีปืนบีบีกันนะครับอยู่ที่บ้านหรือเป็นปืนของเล่นที่มีการทำงานเนี่ยคล้ายๆกับปืนจริง นะยกตัวอย่างนะครับถ้าเทียบดูนะ ผมให้ทายนะครับว่าสองกระบอกนี้กระบอกไหนคือของจริง กระบอกไหนคือบีบีกัน อันนี้คือแยกยากมากนะครับ ปืนบีบีกันก็คือปืนกระบอกนี้นะเด็กผู้ชายเนี่ยอาจจะนะครับใช้คำว่าอาจจะไปซื้อหรือว่าคุ้นเคยนะครับกับตัวปืนประเภทนี้ก็คือทำการ ดึงสไลด์ นะ ซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับบีบีกันนะดึงแล้วก็สามารถที่จะยิงได้ นะประมาณนี้ ผมคาดเดาว่าเด็กผู้ชายคนนั้นเนี่ยคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับปืนที่เขายิงเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ แค่นี้ไม่ได้มีเสียงดังหรือว่าสร้างความอันตรายแต่อย่างใดนั่นคือความเข้าใจของเด็กผู้ชายคนนั้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่ใช่เป็นอย่างที่เด็กชายคิด กระสุนเนี่ยได้ถูกลั่นออกไปแน่นอนว่าเด็กผู้ชายก็ขวัญเสียตกใจนะว่าเกิดอะไรขึ้นผู้ใหญ่ที่อยู่ข้างล่างก็ตกใจนะว่าเสียงอะไรทีนี้เรามาวิเคราะห์เป็นข้อๆไปนะครับถึงจุดอ่อนต่างๆที่เกิดเหตุการณ์สลดนี้เกิดขึ้น ข้อที่หนึ่งก็คือปืนของเล่นหรือสิ่งเทียมอาวุธปืนที่มีระบบกลไกเนี่ยเหมือนกับปืนจริงมากๆนะครับในจุดนี้มีสองมุมให้มองมุมที่หนึ่งก็คือมุมที่ดี ถ้าเผื่อว่าคนที่จับถือหรือว่าเล่นมีวุฒิภาวะมากพอมีความเป็นผู้ใหญ่มากพอนะครับก็คือจะเป็นการฝึกฝนในเรื่องของ safety ในเรื่องของการทำงานก่อนที่จับปืนจริงนะตรงนี้ดีมากๆนะครับเป็นปืน training สำหรับฝึกซ้อม แต่มองอีกมุมหนึ่งนะครับเหตุการณ์เนี่ยเป็นเด็กชายอายุเพียงแค่เก้าขวบนะครับซึ่งเก้าขวบเนี่ยถือว่ายังเป็นเด็กมากในการที่จะแยกแยะว่าอันไหนคือปืนจริงอันไหนคือปืนของเล่นเนี่ยอาจจะกระทำได้ไม่เต็มที่สมบูรณ์นะนี่ก็ต้องแจ้งเอาไว้นะครับว่าเด็กก็คือเด็กนะในการที่หยิบจับเนี่ยแล้วเขาสัมผัสแต่ปืนของเล่นมาเรียกว่าตลอดอายุในความทรงจำของเขาเขาก็มีแต่ปืนของเล่นดังนั้นเขาจะคิดนะครับว่าปืนทุกอย่างเนี่ยมันก็น่าจะเหมือนกับปืนของเล่นทั้งหมด นะหยิบจับกระบอกไหนมันคือปืนของเล่นแล้วยิ่งระบบกลไกนะครับที่เสมือนกับปืนจริง นะแบบเนี้ย นะมีแมกกาซีนนะครับขึ้นลำแล้วก็สามารถยิงนะอาจจะเป็นระบบชักยิงทีละนัดหรือว่าเป็นอัดแก๊สบีบีกันแบบนี้เขาก็อาจจะคิดว่าปืนอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นเช่นนี้ด้วยเช่นกันนะครับนี่คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อนี้ถือว่าเป็นหัวใจหลักมากๆสำหรับคนที่มีอาวุธปืนอยู่ที่บ้านแล้วมีเด็กเล็กๆอยู่นะครับก็คือเรื่องของการเก็บรักษาอาวุธปืนต้องเก็บให้ดีนะครับตัวปืนถ้าจะให้ดีนะ ปืน Sig Sauer นะครับกระบอกนี้ ปืนปลอดภัยนะครับจับถือทุกครั้งผมก็เคทุกครั้งแหละนะเพื่อความปลอดภัย จะให้ดีเนี่ยควรที่จะแยกตัวปืนกับแมกกาซีนเอาไว้คนละที่กัน เก็บเอาไว้คนละที่กันอย่าเอามารวมกันนะแบบนี้อันตรายนะครับเห็นไหม กระสุนจริงนะครับ เก็บเอาไว้แยกจากกันนะครับหรือถ้าจะบรรจุแมกกาซีนเข้าตัวปืนแมกกาซีนนั้นก็ไม่ควรที่จะบรรจุลูกเอาไว้นะไม่ควรนะครับใส่แบบนี้อ่าไม่เป็นไรนะครับถึงจะเล่นมันก็จะค้างเด็กบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่รู้นะครับว่าปุ่มปลดสไลด์เนี่ยปลดตรงไหนก็จะค้างแบบนี้ก็จะเล่นนะครับยิงแค่ปั้งปั้ง สนุกของเขานะครับอันนี้ก็ยังพอช่วยได้แต่ก็ไม่ปลอดภัย ทางที่ดีเนี่ยอย่าให้เด็กเข้าถึงปืนดีที่สุดทำอย่างไรนะครับก็คืออาจจะหา เป็นกล่องนะครับหรือว่าเป็นกล่องปืนก็ได้แล้วล็อกกุญแจไว้ล็อกแม่กุญแจเอาไว้เลยให้ดีนะครับให้ดีหรือถ้ามีตู้เซฟก็ใส่ตู้เซฟนะครับแล้วปิดล็อกให้ดีอย่าให้พลาดนะอย่าให้ปืนเนี่ยตกถึงมือเด็กได้ปืนอย่างไรก็คือปืนเขาถูกสร้างมาเพื่อเป็นอาวุธในการสังหารในการประหารประหารชีวิตกันนะเพราะนั้นอันตรายนะครับจับถือเนี่ยพลาดไม่ได้ทีนี้ลองย้อนกลับไปในข้อที่สองใหม่นะครับเรื่องของการเก็บปืนก็มีข้อสงสัยว่าเด็กอายุเก้าขวบเนี่ยสามารถที่จะดึงสไลด์เนี่ยขึ้นมาได้ไหม สามารถไหมนะครับอันนี้ก็ยังมีข้อสงสัยอยู่แต่ผมก็ยังไงเนี่ยผมคาดว่าเด็กเนี่ยสรีระร่างกายนะครับยิ่งเป็นเด็กผู้ชายเนี่ยก็มีความแข็งแรงเพียงพอนะครับที่จะทำการดึงสไลด์เขาจะออกแรงแบบสุดแรงของเขาเลยเพื่อที่จะป้อนลูกเข้าไปนะครับอันนี้คือกรณีที่บรรจุตัวแมกกาซีนเนี่ยเสียบไว้ที่ตัวปืนเฉยๆไม่ได้ขึ้นลำนะครับ แต่ถ้าอีกแบบหนึ่งก็คือขึ้นลำเอาไว้แล้วนะครับไว้น้ำเพลิงพร้อมยิงอันนี้ยิ่งอันตรายหนัก ไม่ควรกระทำอย่างยิ่งนะครับอันนี้ผมขออนุญาตนะครับบอกเลยว่าผู้ที่เตรียมปืนสำหรับใช้งานโดยการขึ้นลำบรรจุเข้าไปในตัวปืนเนี่ยแล้วบ้านนั้นมีเด็กอันนี้ถือว่าไม่น่าทำ นะไม่ควรทำนะครับจะกระทำได้ต่อเมื่อบ้านนั้นไม่มีเด็กเล็ก ไม่มีเด็กเล็กนะครับหรือว่ามั่นใจมากๆว่าเก็บปืนเนี่ยอย่างดีมากๆ แต่ความมั่นใจที่มากเกินไปเนี่ยมันจะนำมาซึ่งความประมาทอย่างที่เคยแจ้งเคยบอกไปนะครับว่าอะไรที่มันดีมากๆหรือรู้สึกว่าปลอดภัยสุดๆเนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดผิดพลาดจุดเล็กตรงนั้นแหละที่จะสร้างความสูญเสียมันจะสร้างความประมาทความสูญเสียเนี่ยขึ้นมาเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับในการที่จะจับถือในการที่จะเก็บอาวุธปืนนะก็ฝากเอาไว้นะครับถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงแล้วก็สร้างความเศร้าสลดเสียใจให้กับทุกๆคนนะครับที่ได้รับรู้ข่าวนะครับในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเด็กหรืออาจจะไม่ใช่เด็กก็ได้นะครับเป็นใครก็ได้ที่จับถือปืนแล้วอาจจะขาดนะครับเรื่องของความระมัดระวังการตรวจเช็คตัวปืนนะทำให้ดีทำให้เป็นนิสัยนะครับทำทุกๆครั้งในการจับถืออาวุธปืน อย่าคิดว่าเป็นการเสียเวลาเช็คไปเถอะนะครับไม่เป็นไรนะขอให้ปลอดภัยไว้ก่อนทุกครั้งในการจับถืออาวุธปืนนะครับไม่ว่าจะเป็นเยาวชนเด็กๆถ้าฟังอยู่นะครับก็อยากให้น้องๆเนี่ยตรวจสอบเรื่องของอาวุธปืนให้ดีก่อนที่จะหยิบจับหรือว่าเล่นนะครับ นิ้วสำคัญนะครับนิ้วอย่าเข้าโก่งไกอันเนี้ยสำคัญมากๆนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่นิ้วเข้าไปในโก่งไกเนี่ยตรงนี้โอกาสสูญเสียเนี่ยมีมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเพราะนั้นหลีกเลี่ยงการเอานิ้วเนี่ยเข้าไปในตัวไกปืนนะครับตรงนี้หลีกเลี่ยงซะจับถือให้นิ้วออกมาข้างนอกโก่งไกนะปลดแมกกาซีนให้เรียบร้อยนะครับเคลียร์ปืนให้ดี ทำทุกๆครั้งนะครับก็ฝากเอาไว้นะประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ